สวัสดีครับทุกคนขอรับทุกคนเข้าสู่เกม 7 Days to Die ด้วยนะครับ กับ ผมจำไม่ได้แล้วว่าอัปเดตล่าสุดของ patch ไหน แต่น่าจะเป็น Alpha 21 Alpha 21 B317 นะครับ ผมไม่รู้เลยว่าตัวเกม 7 Days to Die เนี่ยมันมีอัปเดตอะไรเพิ่มมาบ้างนะครับ เพราะว่ายังไม่เคยเข้าไปเล่น Alpha 21 เลย คือโดยรวมเนี่ยก็มี interface ที่เปลี่ยนไปนิดนึง แล้วก็กล่อง Land Cam เนี่ยมันเปลี่ยนรูปแบบมันเปลี่ยนไปนะ เมื่อก่อนมันไม่ใช่กล่องแบบนี้นะ ถ้าผมจำไม่ผิด แล้วก็มุมขวาบนของเราครับเป็น Journey End เป็นเหมือนว่าชื่อสถานที่ แล้วก็บอกระดับความยากด้วยเดี๋ยวเรามาเริ่ม Gather Plant Fiber กันก่อนเลยดีกว่า ก็มันให้เราครับ bedroll ใช่ไหม โอ้ bedroll เปลี่ยนไปด้วยเนี่ย ดีมาก แต่ก็พอวางแล้วก็ยังเป็นเหมือนเดิมอยู่นะ Gather Wood ตอนนี้เราหาของตามที่เขาต้องการไปก่อนนะ ครับขวาน Gather Plant Fiber อันนี้น่าจะเป็น ชุด Gather Wood ละ Wooden Cup โอเค เราจะมาลองใช้ชีวิตกันใน Alpha 21 ดูนะครับว่ามันใช้ชีวิตยากกว่าปกติหรือเปล่าหรือว่ายังไง ต่อไปเขาให้ อ๋อ ธนูแน่ๆเลย ให้เราเก็บขนนกเอ้ย เดี๋ยวนะ เมื่อกี้ผมเก็บแล้วมันพังด้วยใช่ไหม รังนกอะมันแตกด้วยปะถ้าเป็นแผ่นก่อนๆมันจะไม่แตกนะ ใช้ plant fiber อยู่ ของหาย รู้แล้วของหาย เสียงเวลาครับของเสร็จก็เปลี่ยนไปด้วยนะ โอ้ รูปแบบเปลี่ยนเหมือนกันเฮ้ยดูดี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 ขึ้นดูดีขึ้น เดี๋ยวเราไปเราจะเข้าไปเอาของในบ้านโจนี่เย็นกันนะครับ เข้าจากทางหน้าบ้าน ลองดูจากทางหน้าบ้านก่อนว่าเข้าได้หรือเปล่า แตกนิดนึงนะครับ เข้าไม่ได้นะครับ แปลว่าเขาให้เราเข้าทางอื่นนะครับ ถ้าเราเข้าทางอื่นเราก็ลองเดินไปทางด้านข้างดู จังหวะนั้นก็อย่าลืมสำรวจ ของต่างๆนานาแล้วก็ คอยเช็คด้วยนะครับว่ามีซอมบี้อยู่ใกล้หรือเปล่า ยังครับยังหาทางเข้าไม่เจอนะครับตอนนี้ เหมือนผมเริ่มเห็นแล้วว่าต้องเข้าทางไหน ได้เป็นประตูนี้ ล็อกได้ เข้ามาก็ผมแนะนำให้พีคขวาก่อนนะพีคขวาหรือพีคซ้ายก่อนเพื่อดูว่ามีซอมบี้อยู่หลบมุมอยู่หรือเปล่า ถ้าอย่างเป็นพวกเศษผ้าอย่างเงี้ย ถ้าจำไม่ผิดมันทุบได้นะ เพื่อที่เอาของ อันนี้เราได้พลาสติกโพลิเมอร์มานะครับอย่างเก้าอี้ไม้ตัวนี้เราสามารถ เก็บมาแล้วก็ scrap ครับย่อยได้ อย่าลืมพลิกซ้ายและพลิกขวาคอยดูตลอดเอ้ยนี่ไงครับ เฮ้ยผมว่า โอ้ย โอ้ยซอมบี้คาน ตัวไก่มาก โดนทุบไปทีหนึ่งครับเมื่อกี้ เอาตัวที่คานก่อน เราต้องคอยเช็ค stamina ดีนะครับทุกครั้งที่เราตี stamina จะเสียตลอดเวลาถ้าเราคลิกขวามันจะเสียเยอะมากเลย แต่ damage มันก็จะเยอะเหมือนกันครับ สยองขึ้นนะ ลากไส้มาด้วยเลย ถ้าเป็นใน patch ก่อนๆเนี่ยมันจะมีโอกาส drop ที่เป็นพวก Energy Drink ด้วยนะเป็นน้ำเน่า ตาม sink ตามอะไรคือ loot ได้นะครับ เป็นเนื้อเน่าด้วย เวลาที่เรา loot ของเราอย่าเพลินนะครับเราต้องแบบว่า คอยดูหลังเราด้วยถ้าไม่ได้เล่นกับเพื่อนเนี่ยคือเราต้องคอยระแวงหลังตลอดเวลา ผมแนะนำให้ รีบดูรีบเช็คแล้วก็หันหลังกลับมาดูบ่อยๆ เครื่องชงกาแฟระบบเงารู้สึกว่าจะดีขึ้นนะถ้าหากว่าเพิ่มเครื่องของผมเนี่ยแรงขึ้นก็คงจะ ได้ภาพที่สวยมากกว่านี้อันนี้คือ เครื่องผมกากเอง เขียนตู้นี้แลกของได้นะครับ ใช้ตังค์แลกได้ ของนี้ได้น่าจะเป็นของเครื่องดื่มกิน เวลาของโดนรู้ไปแล้วก็มีแอนิเมชันแบบว่าของเปิดแล้วด้วยอะไรอย่างงี้ ขอถือพอดแล้วกันนะจะได้เห็นจะได้สว่างสว่าง ตามกระเป๋างี้อันนี้เพิ่งเคยเจอนะพวกกระเป๋าที่วางอยู่อย่างเงี้ยเยอะๆเพิ่งเคยเจอเลย ลอง loot กันว่ามีของดีหรือเปล่า ผ้าปิดปากนะครับ ใส่ได้เลย ปิดปากก็บวกในเรื่องของ cold resist heat resist นะครับผม ทนร้อนทนหนาวได้ในระดับหนึ่งจะไม่ได้เหมือนกันเอ้ย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยโดดได้ ปกติตัวนี้จะไม่เจอในบ้านนะปกติตัวนี้ผมไม่เคยเจอในบ้านเลยเพิ่งจะมาเจอรอบนี้เลย โอ้แย่แล้ว โดนลุมกินหรือเปล่า โอเคอันนี้ผมโดนแท็บนะครับ คือผมไม่เคยมารูทบ้านแบบนี้มาก่อน ทำให้ผมนั้นไม่ชิน ไม่ชินเลยครับไม่ชินแบบ ผมน่าจะโดนลุมกินในนี้แหละ โอ้เต็มหน้าผมหมดโอ้ โอ้ตาย โอ้แพทนี้แม่งน่ากลัวมาก แพทนี้คือมันเบ็ดมากๆเลยอ่ะมัน เราไม่รู้คือปกติแล้วนะพื้นไม้มันจะมีความแตกต่างกันเว้ยเมื่อก่อนอ่ะแต่ว่าตอนนี้คือมันมีความแตกต่างแหละคือ มันเหมือนกันหมดอ่ะเก็ตปะ โอ้อ๋อมันเอาพรมซ้อนไว้ครับ เยี่ยมมาก เยี่ยมมาก โอ้โอ้โอ้ stamina ผมต้องรูท มันใส่เลยปะ แก้มือหน่อย ทุบยาก ซอมบี้บัก ทีนี้ผมต้องหาทางออกต่อเพราะว่าเราลงมาแล้วใช่ไหม คือทุกอย่างในเกมนี้นะครับมันมีทางออกเสมอนะครับเวลาเราลงบ้านมาอย่างนี้ มันถูกวางแผนมาให้เราหล่น หรือให้เราตกลงมา เอาง่ายคือมันวางแผนไว้แล้วแบบว่าไอ้ชิ้นนี้ต้องหล่นลงมาแล้วก็ต้องโดนอย่างนี้แน่ๆ มันซ้อนแผนเราอะ ซึ่งมันเตรียมทางออกไว้ให้เราเสมอครับ เตรียม 7 Days to Die ผมไม่อยากไปต่อเลยตอนนี้ ผมรู้สึกว่าตอนนี้ตัวผมแม่ง ไม่พร้อมมากๆ ผมอยากได้เสื้อว่ะ มีอย่างอื่นอีกไหม โทษผมว่าผมจะไม่ประมาทนะแต่สุดท้ายผมก็ประมาทอยู่ดีอะ เราควรชักโครกดูนะครับเผื่อว่าเราจะเจอพวก ปืนหรือมีด เยี่ยม นี่คือ สิ่งที่โอเคมากๆเลยนะ ว่า work มาก โชคดีมาก ขวาหรือซ้าย ถึงมีมันควรจะออกมาตั้งนานแล้วล่ะ สื่อครับอ่านเลย อะไรไม่รู้อ่านไว้ก่อน โอเค ค่อยๆเดินสำรวจไปเรื่อยๆก่อนนะครับ โอ้ ขวา ไม่มี ซ้าย สังเกตพื้นที่ตรงนั้นคือที่ที่เราตกลงไปนะครับ ยังมีด้านหน้า ด้านนู้น สื่อรู้ได้ นี่ตัวแล้วกัน โอ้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  กลับมาที่เดิมกลับมาที่เดิม แล้วก็ค่อยๆเล่น โอเค 1 2 3มีดแทง2ทีตายนะแต่ว่ามีดเราใกล้พังละ ครับมีดเราไม่ค่อยดีเลย แล้วเมื่อกี้เรารีบเกินไปด้วยนะ เทคนิคแท็บ หรือกับดักนะครับ เสื้อผ้าถ้าไม่จำเป็นเราย่อยทิ้งเลยก็ได้ ถ้าเราไม่ใช้นะผมแนะนำให้ย่อยทิ้ง เงินเอาไป แลกเป็นเหรียญได้ ก็เอามาใช้ได้เหมือนกัน กระดูกเนี่ยผมว่าจะจำเป็นตอนช่วงท้ายเกมช่วงที่เราจะทำ กาวนะแต่ว่าตอนนี้ยังไม่จำเป็นเท่าไหร่ จริงถ้าเรามีเครื่องงัดอะผมจะงัดพวกกรอิเล็กทรอนิกส์แต่ว่าในตอนนี้ยังไม่จำเป็นเท่าไหร่ ต่อ ก็น่าจะมีซอมบี้ด้วยนะ เนี่ยพวกไม้อย่างเงี้ยเราสามารถทุบได้นะ มันจะให้ไม้ดีกว่า พวกตามต้นไม้อะไรเงี้ย มันจะได้ไวกว่า ถือว่าเป็นทรัพยากรอย่างหนึ่งที่เราควรที่จะเก็บ แต่ตอนนี้ก็อาจจะยังไม่จำเป็นเท่าไหร่เพราะว่า เราทุบเนี่ยเสียงมันดังซอมบี้มันได้ยินได้นะครับ ไปต่อ เมื่อกี้เรามาจากทางนั้นเราก็ขึ้นด้านบน โหลดผีแน่นอนครับข้างนี้ โหลดผีชัวร์ๆแล้วก็พื้นไม้อาจจะ หล่นได้ ออกไปไง มาแล้วหนึ่ง อุ้ย เมื่อกี้แทงว่าวนะครับตัวเราไหล ให้เกาะแขนมา เฮ้ย เกือบ ผมกำลังเมื่อกี้ผมเกือบย่อยทิ้งไปแล้ว รูทของเลยกระเป๋าหายไปด้วยอ่ะ ของหายไปด้วย เขาไม่ให้เรารูทซ้ำนะนอกจากเราจะไปรับ quest มารูท ตรงนี้ ซ้าย ขวา อุ้ยเชี่ย โอ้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  เมื่อกี้นี้ถ้าเราเผลอคือเราชนหนามได้เลยนะเราเจ็บฟรีได้เลยนะ ตัวนี้ถึกนะ ถึกตัวนี้ถึก3 ทีเนี่ย เล่นคนเดียวไม่มีคนดูหลังให้นะ ต้องคอยระวัง โอ้ประตูคู่ ดูดีดูดี ตัวข้างนอกจะมีของนะ เหมือนจะ อ้าวเชี่ย อะไรเนี่ย มีแล้วละ เดี๋ยวก็มาละ ขอแรกแล้วกัน ขอขนนกหน่อยนะ ขอทำทุนหน่อย ขัดหินโอเค ต่อห้องนี้ครับ ผมว่ามันต้องมาจากประตูนู้นแน่ๆไม่ก็อ๋อตู้เสื้อผ้า มีแน่นอนผมการันตีเลย ดูนะดูนะ เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมแพทเทิร์นเดิมละ คือ มันพยายามจะหลอกให้เรากลัวเว้ยแต่จริงๆแล้วมันก็ ถ้าเราเจอบ่อยนะมันก็เฉยๆอะ มาถึงตรงนี้แล้วทุกคนคิดว่ามันจะหมดแล้วใช่ไหม คิดว่าหมดแล้วใช่ไหมคิดว่ามันไปต่อไม่ได้ใช่ไหม ไปต่อได้ไหม เนี่ย มันชอบ แบบว่าหลอกเราว่า หลอกเราว่าแบบหมดแล้ว แต่จริงๆแล้วมันมาต่อได้เว้ย ยังไงห้องของจริงอยู่อย่างนู้น ตรงนี้ผีก็จะเยอะหน่อยนะเพราะว่า มันเป็น ลาดรูมอ่ะ เข้าใจปะ ถ้า เอาตัวไหนก่อนดี เอามาลงมา ถ้าเล่น 7 Days to Die แล้วฟาร์มบ้านยังไม่เจอห้องที่มีกล่องลักษณะอย่างนี้นะครับ ผมแนะนำให้หาให้เจอ เพราะในบ้านหนึ่งหลังมันจะต้องมี ชัวร์ แล้วก็ก่อนที่จะรูทอะไรผมแนะนำให้ ดูห้องให้เคลียร์ ดูรอบๆให้เคลียร์ เคลียร์ให้หมดนะครับ ไม่งั้นเราจะเจ็บหลังได้ เริ่มรู้ได้แล้วอันนั้น เสียงไก่กาละ อันนี้ก็มีกระสุน ของไรเฟิลมีหนังสือไรเฟิล แล้วก็มีเป็น bone knife มีดกระดูก ต้องใช้เวลาในการ loot นิดนึงนะครับของผมเริ่มน้ำหนักเกินละ ผมโชคดีที่มี lockpick เก็บมาได้อยู่ แต่ว่า lockpick ก็มีโอกาสที่จะใช้แล้วก็เสียไปด้วยเนี่ยอันนี้คือเสียแหละ อันนี้คือผมไม่สามารถเปิดได้นะเพราะว่า lockpick ผมหมด เดี๋ยวดูของข้างกันว่ามันมีของอะไรอยู่ หนังสือรถอ่ะ Vehicle Adventure อ่านเลยน้ำมัน โอเคเดี๋ยวรูทของก่อนตอนนี้ผมพยายามที่จะเรียงของเพื่อไม่ให้ตัวน้ำหนักเกินนะครับเวลาที่ตัวละครของเราเนี่ยน้ำหนักเกินนะครับมันจะทำให้เราเนี่ยเดินช้าลง สตีรอย ใช่ไหม สตีรอย ดวงซวยมากนะไม่เจอปืนเลยนะครับ เราคง ถ้าทุบมันก็จะเยอะเกินไป ตรงนี้เราน่าจะทุบไม่ไหวอะผมว่า เราละจากตรงนี้ดีกว่า เราต้องยอม ก็ไปสังเกตดูนะว่าตรงไหนเป็นพอจะเป็นทางลงให้เราได้บ้างอย่างตรงนี้ลงได้ตัว ปลอดภัย นี่ผมก็จะเริ่มในการไปหา NPC ที่ใกล้ที่สุด 500 เมตร ก็ผมขอเก็บเตียงก่อน นี่มีของ โต๊ะช่างแบบใหม่งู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  ถ้าดีเสียงนี้คืองูนะครับแต่เนื้องูสามารถกินได้นะครับทุกคน ใครที่ความสามารถมากพอผมแนะนำให้ เหี้ย ก็น่ากลัวเลยวะ เฮ้ย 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 โอเค ถ้ามีความสามารถมากพอผมแนะนำให้ฆ่างูแต่ มันจะง่ายมากถ้าเราใช้ปืน งูเนี่ย มันจะมีเนื้อหนัง แล้วกระดูกให้เรา อันนี้คือข้อดีของมันนะ ข้อเสียคือแม่งกัดเจ็บมาก แล้วก็เล็งยากมาก แต่ผมคิดว่าที่นี่ ซ่อน มันมีอย่างนี้ตลอดเลยครับ 7 Day เนี่ย รูทโบนัส มีอย่างนี้เสมอ ของซ่อน แนะนำให้รู้แบบรอบคอบนะครับ เดินมาผมก็เจอกับซอมบี้สาวสวย เฮ้ย stamina หมด เก็บหินไปด้วย รู้สึกว่าของจะเกินแต่พออัดสเตียรอยด์แล้วตัวเราแบกของได้ไม่จำกัด โอเคถึงเมืองเดี๋ยวผมจะวางเตียงไว้ใกล้ๆแถวๆนี้แหละ เอาไว้เกิด ตอนนี้ผมขอ โอเค เป็น trader ใหม่นะ ผมไม่เคยเจอ trader ที่เป็น bloat มาก่อน ที่เป็นแบบเป็น saint อะ เจอ บาทหลวงถือปืนรออยู่ก็ได้ ขออนุญาตเคลียร์ซอมบี้ก่อน แปลกดี เข้าทางนี้ trader เจน ที่เป็นผู้หญิงเลยนะ เฮ้ยคือดูดีนะ อันนี้ผมขอสำรวจ trader หน่อยละกัน คือมันมีความแบบ แปลกใหม่อ่ะ น่าสนใจดีอ่ะ มันดูเป็น ที่กักกันที่แบบให้คนมาอยู่ จริงๆอ่ะ คือ trader patch ก่อนๆมันดูแบบ มันดูไม่ค่อย อันนี้เท่าไหร่เลย ไม่ค่อยแบบที่ที่คนมารวมกันอ่ะ อันนี้เหมือนที่ที่คนเขาหลบภัยแล้วก็มาอยู่กันจริงๆนะ ลองมาเข้ามา อยู่ประตูทางเข้าออกสองด้านนะ สามปะสามมีประตูใหญ่อีกประตูหนึ่ง โอเคเป็นเซิร์ฟเวอร์อะไรก็ว่าไป ศพคนตายศพติดเชื้อ ต้องมี ของดีวะ ห้องขี้ บ้านนี่ไง มีเงิน นี่ก็น่าจะเป็น รู้แล้วประตูมันจะเปิดไว้รู้แล้วประตูมันจะเปิดไว้สังเกตปะ อันนี้ไม่เปลี่ยนนะ อันนี้ก็ไม่เปลี่ยน อันนี้เปิดโอเคแล้วแต่อัน แล้วแต่ patch จะอัปเดต นี่ผมจะรูทแม่งให้หมดก่อนนะครับ เสื้อผ้า ตอนนี้รูทแล้ว ปืน ขยะ อ่านให้หมดนะฮะ โอเคตัวผมหิวน้ำแล้วผมต้องกระดกน้ำ ขึ้น เอาวะ ติดคีย์พอดีนะโชคดีมากเลย เดี๋ยวเราเข้าไปดู NPC กันดีกว่าว่า NPC หน้าตาเป็นยังไง สวยไหมเอ่ย อ๋อ NPC ตัวนี้นี่เอง เจนเหรอ เจนคลินิก เป็นหมอนะ โอเคคือ อันนี้ต้อง fix นิดนึงนะคือทีมงานต้อง fix นิดนึงไม่งั้นเกมออกไปมันจะดูไม่ดีขึ้นมาทันทีเลย คือแบบว่าเวลาคุยอยากจะให้แบบว่า บึ๊บไปที่หน้าตัวละครอย่างนี้เลยไม่ใช่ว่าเมาส์อยู่ตรงไหนไปตรงนั้นไม่งั้นมันจะกลายเป็นแบบว่า ดูไม่ดีเอาซะเลย เมื่อก่อนมันจะเป็นรูปไอ้นี่นี่หว่า
Trust me, I'm a doctor.
ตอนนี้มัน ไม่ได้แล้วมันเป็น เมื่อก่อนมันจะเป็นรูปตู้เซฟเลยแล้วตู้เซฟมันจะของเยอะกว่านี้ ตอนนี้คงไม่มีแล้วละลาก่อน โอ้ห้องสารภาพบาปเหรอ เยส เป็นโคตรเท่เลยว่ะ เราได้หนังสือที่เรียนเกี่ยวกับการทำ mod มานะครับ ดูดีนะเว้ย ดูดีดูดี โอเคเดี๋ยวเรามาดูกันในเรื่องของ perk skill ดีกว่า skill ของผมตอนนี้มี skill point อยู่ที่ 5 ผมจะอัพไปในสายของ Agility แล้วกัน แต่ตอนนี้ผมจะเล่น Agility ก่อน ก็ ผมแนะนำนะ เล่นของ Strength Strength เนี่ยอัพในส่วนของ Pack Mule ครับ Pack Mule จะ ช่วยในการแบกของ ได้มากขึ้น คือของของเราเนี่ย อันนี้คือผมติดไอ้นี่อยู่ เดี๋ยวผมจะให้ดูทีหลังว่ามันเป็นยังไง ของของเรามันจะมีช่องแบบจำกัดครับ โดยแรกเริ่มนะครับ ช่องของเราจะใส่ได้แค่ 2 ช่องบน หรือ 3 ช่องบนนั่นแหละ ผมจำไม่ได้ ที่เหลือจะล็อกหมดเลย แล้วถ้าหากว่ามันไม่ได้ล็อก แต่คือแบบว่าถ้ามันเกินมา มันจะ น้ำหนักเกิน มันจะเดินยากขึ้น ทำให้ตัวเราแบบแบกของไม่ไหว แต่ผมแนะนำให้อัพตัว Pack Mule ก่อนอย่างแรก แล้วก็สำหรับสายฟาร์มนะ โดยนั้นออกเป็นพวก ปั๊มเมดก็อย่างพวกใช้พวกพลอง กระบองครับคลับนะครับ ในการตีหัวเพื่อให้เกิดโอกาส stun แล้วก็ damage ที่เพิ่มขึ้น ส่วน สายที่ผมจะเล่นนั้นเป็นสาย Deep Cut ครับ เป็นสายมีด มีดจะมีโอกาสติด Critical เพิ่มขึ้น แล้วก็จะตีไวขึ้นนะ ถ้าจะไม่ผิด ถ้าเป็นเมื่อก่อน แล้วก็ทุกครั้งที่เราอัพของตามสายเนี่ยนะครับ เอ้ย อัพสายตามของต้องพูดอย่างนี้ มันจะทำให้เราใช้ stamina น้อยลง ตัวผมเริ่มหิวแล้ว เหตุผลที่ผมมาเล่นสายนี้เนี่ย เพราะว่าสายนี้เป็นสายที่โกงในระดับหนึ่ง เพราะว่าถ้าเราอัพ parkour ขั้นสุดเราจะโดดได้ประมาณ 2 เมตร คือโดดสูงมาก โดดข้ามกำแพงได้เลย โดดข้ามบล็อก 2 บล็อกได้ แล้วก็ตกจากที่สูงขาไม่หัก ขามันจะมีโอกาสหักน้อยลง ถ้าจะไม่ผิดนะ เห็น ไปเล่นอยู่รอบนั้น แต่ตอนนี้ผมจะอัพเป็น Pack Mule มาก่อน 1 หลังจากนั้นก็อัพเป็น Deep Cut ก็ อัพเป็น healing factor แล้วก็มันจะมีรู cardio ที่จำเป็นก็คือ เวลาวิ่งมันจะลด stamina น้อยลง อย่างที่ผมบอกไปนะ ตอนแรกก็คือช่องมันมีจำกัด มันใส่ได้3ช่อง ตอนนี้มัน <laughs> มันใส่ได้กี่ช่องไม่รู้ แต่คือตอนนี้มันเพิ่มมาแล้ว เห็นปะเนี่ยถ้าหากว่าเราไม่ได้อัพมา มันจะเป็นรูปนี้ รูปคนแบกของ อันนี้เกินมีอยู่2ชิ้น คือ2ชิ้นนี้ ถ้าผมล่างไว้อย่างเงี้ย แม่งก็ไม่แบก หายไปทันทีเลย แต่คือช่องในมือผมจะน้อยลง ตอนในวันนี้ก็ คงจะมีประมาณ เท่านี้ก่อน แล้วในคราวหน้าผมจะมา จะพาทุกคนไปที่ไหน ไปทำอะไร อาจจะเป็นการทำ quest NPC หรือว่าอาจจะเป็นการฟาร์มเงิน แล้วก็ ฟาร์มของต่างๆนานาเทคนิคในการฟาร์ม ก็ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับทุกคน แล้วเจอกัน บาย